พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
รูปแบบของประพจน์ที่เป็นนิเสธกัน รูปแบบของประพจน์ที่เป็นนิเสธกันนะคะ ถ้าประพจน์สองประพจน์มีค่าความจริงตรงข้ามกันทุกกรณีเราเรียกว่าเป็นทำไมนิเสธ แต่เราเรียนมาแล้วสมมูลคือทำไมคะ จะต้องมีค่าความจริงเหมือนกันกรณีต่อกรณีเนาะ แต่ถ้าเป็นนิเสธจะต้องมีค่าความจริงทำไมคะ ตรงข้ามกันทุกกรณี เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยยังไงบ้าง คือการสร้างตารางค่าความจริง หรือใช้รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันก็ได้ เรามาลองดูค่ะ เราจะใช้รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ ที่จะพิสูจน์ว่า2ตัวนี้นะ เขาเป็นนิเสธกัน ครูเก๋เริ่มเลยนะคะ ครูเก๋เริ่มยังไงดี ถ้าบอกว่าเขาเป็นนิเสธกัน ครูเก๋ขอใส่นิเสธข้างหน้า P แล้ว Q เราจะต้องทำการพิสูจน์ใส่นิเสธข้างหน้านะ ว่า2ตัวนี้เป็นนิเสธกันไหม มา สมมูลกับนิเสธอยู่ข้างหน้าก็อยู่ข้างหน้าไปก่อนนะ นักเรียนไม่ลืมนะ จดเก็บไว้ จดเก็บไว้ตรงนี้ หน้า แล้ว หลัง สมมูลกับนิเสธหน้าหรือหลังใช่ไหมคะ หน้าแล้วหลัง สมมูลกับใครนะคะ หน้าแล้วหลังสมมูลกับนิเสธหน้าหรือหลัง โอเค ไม่ลืมนะปึ๊บ เช่นเดียวกันค่ะ ครูเก๋ให้คนนี้เป็นหน้า คนนี้เป็นหลัง หน้าแล้วหลังสมมูลกับนิเสธหน้าหรือหลัง โอเคค่ะ พอครูเก๋กระจายนิเสธเข้ามา นิเสธชนนิเสธ P เป็น P นิเสธชนหรือเป็นและ และนิเสธชน Q เป็นนิเสธ Q โอเคนะคะ นิเสธชนนิเสธ P เป็น P นิเสธชนหรือเป็นและ และนิเสธชน Q เป็นนิเสธ Q พบว่าทำไมเอ่ยสองตัวนี้เป็นนิเสธกันปะเนี่ยได้เท่ากันเลย พิสูจน์มาแล้ว สรุปว่าเป็นนิเสธกันค่ะเขียนตรงไหนดี เขียนตรงนี้นะ สรุปว่า P แล้ว Q เพราะครูเก๋ใส่นิเสธไปนะคะ กับ P และนิเสธ Q ทำไมคะ เป็นนิเสธกัน อย่างที่บอกอะขัดใจชอบคิดอยู่นานสีอะไรสีส้มอาจื้อ เธอไปเดินกับเขาได้ยังไง ลองดูข้อ2ค่ะ คือหลักการเนี่ยใส่นิเสธไปก่อนเลย อยากรู้ว่าเขาเป็นนิเสธกันไหม มาค่ะ ข้อที่2เป็นนิเสธกันไหมล่ะ มา อันดับแรกครูเก๋ใส่นิเสธก่อน ใส่ก่อนเลย โจทย์คือ P แล้ว Q แล้ว R ปิดปิด อันดับแรกดูนะ ครูเก๋จะพิสูจน์ทางนี้ว่าตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเป็นนิเสธกันไหม ก็เลยเอาตัวเนี้ยค่ะมาใส่นิเสธ โอเคนะ เพราะถ้าพิสูจน์ทางนี้ได้ว่าเท่ากับตัวนี้ก็คือเป็นนิเสธกัน เริ่มค่ะ นิเสธอยู่ข้างหน้าก็คืออยู่ข้างหน้า คนนี้ค่ะ P คือหน้า Q แล้ว R คือหลัง โอเคนะ หน้าแล้วหลัง สมมูลกับนิเสธหน้า นิเสธหน้านะ หรือหลังหลังก็คือในวงเล็บก็เป็นตัวเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นิเสธยังคงเป็นนิเสธอยู่ อันนี้นิเสธ P ก็นิเสธ P ในวงเล็บมีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ คนนี้จะเป็นหน้า Q เป็นหน้าและ R เป็นหลัง หน้าแล้วหลัง สมมูลกับใครนะคะ นิเสธหน้า นิเสธหน้านะ หรือหลัง โอเคค่ะ ต่อมาครูเก๋เห็นว่า P กับ Q อยู่ด้วยกัน เราต้องมีการเปลี่ยนกลุ่มแล้วค่ะ ครูเก๋จะทำการเปลี่ยนกลุ่มนะ เพราะเราจะพิสูจน์ให้ได้แบบเขาเราก็ต้องพยายามมองเขาไว้ใช่ไหมคะ นิเสธยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม ครูเก๋เปลี่ยนกลุ่มเป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q ครูเก๋ให้อยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วนี่ก็เหลือ R R ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมาค่ะ นิเสธข้างหน้าก็ยังเป็นนิเสธข้างหน้าเหมือนเดิม แต่ในเนี้ยครูเก๋ขอใช้เดอโมแกนเอานิเสธออกมาจะเป็น P และ Q หรือ R หรือ R R เขาก็ยังปกติไม่มีอะไร เช็คค่ะลูก เช็คว่าเราทำถูกไหม ถ้าเราเอานิเสธเข้ามาจะเป็นนิเสธ P เหมือนนี่เลย เอาใหม่นะ ถ้าเราเอานิเสธเข้ามาจะเป็นนิเสธ P เหมือนนี่เลย นิเสธชนและก็เป็นหรือนิเสธ Q นี่นิเสธ Q โอเคนะคะ แสดงว่าเหมือนเดิม เราเช็คแล้วสิ่งที่เราทำถูก ต่อมาค่ะครูเก๋กระจายนิเสธตัวนี้เข้ามาแล้วนะ นิเสธชนนิเสธก็เป็น P และ Q นิเสธชนนิเสธก็เป็น P และ Q นะ นิเสธชนหรือก็เป็นและ นิเสธชน R ก็เป็นนิเสธ R โอเคค่ะครูเก๋เขียนนะ นิเสธชนนิเสธก็เป็น P และ Q นิเสธชนหรือก็เป็นและ นิเสธชน R ก็เป็นนิเสธ R เช็คค่ะลูก สรุปว่าทำไมเอ่ย เป็นนิเสธกัน สรุปว่า P แล้ว P และ Q เป็นนิเสธกัน สมมติเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ข้อหนึ่ง สมมติใครที่ไม่ชอบแบบนี้ทำไงอ่ะ ก็เขาบอกว่าจะสร้างตารางค่าความจริงก็ได้นะ โอเค สร้างตารางค่าความจริงเหรอ ขอสร้างละกัน มา ขอสร้างละกัน ครูเก๋เขียนข้างๆนะคะ มีใครบ้างลูก P Q นิเสธ Q P แล้ว Q ใครอีกคะ P และนิเสธ Q ขอสร้างตารางค่าความจริงนะ เผื่อใครไม่ถนัด คิดว่าที่น่าจะพอ โอ้ยอยากรู้ถ้ามันประจบกันหมดอะมันจะเป็นสีดำไหม นั่นเป็นสีดำ อ่ะ เขียนก่อนนะ ประเด็นคือลายมืออย่างเราที่จะพอไหม จริงจริง เท็จเท็จ อันนี้จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จ นิเสธค่ะ มีค่าความจริงตรงข้ามใช่ไหมคะ นิเสธมีค่าความจริงตรงข้ามจะได้เป็นอะไรนะคะ เท็จจริง เท็จจริง โอเคค่ะ เช็ค นี่ ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้น โอเคเขียนเท็จตรงนี้นะ นอกนั้นทำไมคะ มีค่าความจริงเป็นจริง ขอใส่สีอื่นได้เปล่า แสบตากันไป ส่วนและค่ะ และไหนใครคู่กันนี่ช่องนี้ จริงและจริงเท่านั้นถึงจะเป็นจริง โอเค บรรทัดนี้เป็นจริงค่ะ จริงและจริงเท่านั้นถึงจะเป็นจริง นอกนั้นทำไมคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ นี่ นี่ นักเรียนคะ สนใจช่องไหนอ่ะ สนใจอยู่2ช่อง มีไหมสั่งอีก สนใจอยู่2ช่องคือ2ช่องนี้ เขาจะต้องมีค่าความจริงทำไมกันคะ ตรงข้ามกันทุกกรณี นักเรียนดู คนหนึ่งจริง คนหนึ่งเท็จ คนหนึ่งเท็จ คนหนึ่งจริง คนหนึ่งจริง คนหนึ่งเท็จ คนหนึ่งจริง เขาจะต้องมีค่าความจริงตรงข้ามกันทุกกรณี ก็คือทำไมกัน เป็นนิเสธกัน สรุปก็คือสร้างตารางค่าความจริงก็ได้ หรือจะใช้รูปแบบของประพจน์ที่สมบูรณ์การพิสูจน์ก็ได้ แล้วก็จะได้ว่าเขาเป็นนิเสธกันอยู่ดี เพราะว่าเขามีค่าความจริงที่ตรงข้ามกันทุกกรณี กรณีต่อกรณีค่ะ อันนี้คือรูปแบบของประพจน์ที่เป็นนิเสธกันนะคะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเด็กๆ